ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยคือเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหาอาการ ดัมเบรกเบรกแล้วมันทื่อนะครับเบรกแล้วมันมีเสียงดังวีดนะครับเพื่อนๆนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆรถต้นแบบวันนี้เวฟร้อยสิบไอเด้อ นะครับเดี๋ยวนะครับเราจะต้องทำการถอดชุดโซ่สเตอร์อ่ะถอดฝาครอบสเตอร์ออกเพราะว่าจะเช็คโซ่สเตอร์ให้ลูกค้าด้วยแล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำการถอดชุดเพลาล้อนะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดมือลิงเบรกนะครับก็ต้องทำการถอดนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าคลายน็อตออกคลายน็อตเพลาล้อนะครับรวมไปถึงน็อตยึดขาเบรกตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้มีร่องรอยการถอดมาแล้วเด้อนะครับกิ๊บล็อกไม่มีอันตรายมากๆเลยเด้อนะครับ อ่ากิ๊บล็อกไม่มีหาลวดสอดก็ยังดีเด้อกันน็อตคลายเด้อ นะครับ ครับเพื่อนๆเอานะครับ อ่าจุดนี้นะครับเป็นน็อตสามตัวนะครับที่เราจะต้องทำการถอดนะครับสายเบรกเพลาล้อแล้วก็น็อตยึดขาเบรกเบอร์สิบสองข้างล่างนะครับอ่ะนะครับเรามาเริ่มทำการม้างนะครับม้างสะอาญะรถครับพี่น้องนะครับอ่าชุดบังโซ่เด้อนะครับอ่ะด้วยตัวทีเบอร์สิบนี่แหละนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอาจจะได้ตัดโซ่นะเดี๋ยวถอดออกมาดูก่อนเพราะว่าโซ่มันจะสุดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะ นี่นะครับ คลายตัวบนออกนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับทีนี้เราก็เอาบังโซ่ออกนี่ก็คือวิธีการเอาบังโซ่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะถอดเพลาล้อนะครับปลดโซ่นะครับเพื่อนๆอันนี้เอาออกแบบนี้เลยนะครับ เอานะครับหลังจากที่ม้างออกมาเสร็จสับม้างออกมาเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามา ซ่อมเบิงพร้อมคอมกันครับพี่น้องมาเบิงน้ำกันครับอ่ะมันจะเป็นอย่างไรนะครับเอาเปิดออกมานะครับ ป้าโทพี่น้องนะครับผ้าเบรกตั้งแต่พร้อมรถเอาพี่น้อง นะครับยังเป็นของแท้ติดรถอยู่เลยนะครับแต่ว่าข้างในนะครับขี้หนิมขี้สนิมขี้โคลนตมนะครับขี้ผ้าเบรกแดงจึงคืงเลยพี่น้องผ้าเบรกเงา เหลี่ยมภาพภาพเลยพี่น้องนะเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เงาแวบจะไปเบรกอยู่ได้ไงนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกที่มันเงานะครับมันเกิดจากความร้อนเกิดจากการเสียดสีนะครับเขาเรียกว่าผ้าเบรกด้าน นะครับแบบนี้นะครับเราก็ต้องขัดทำความสะอาดนะครับในกรณีผ้าเบรกใหม่นะ ในกรณีผ้าเบรกเก่าอย่างนี้ก็เปลี่ยนออกเลยนะครับเพื่อนๆแต่เที่ยวที่สังเกตเห็นไหมฝุ่นคราบแดงๆนะครับมันมาเกาะอยู่ตรงจานเบรกนะครับหน้าสัมผัสระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝุ่นมันจะมาคั่นกลางระหว่างนะครับผ้าเบรกกับจานเบรกเวลาเราแตะนะครับมันถึง เกิดเสียงดังเพราะว่าผ้าเบรกมันไม่แนบสนิทกันกับจานเบรกนะครับเพื่อนๆรวมไปถึง อ่า ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ารถเราขับบนดินทรายนะครับโอกาสที่เราจะลื่นมันมีสูงถูกต้องไหมลื่นล้มนะครับ ทีนี้นะครับฝุ่นที่ผ้าเบรกมันมาเกาะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ผ้าเบรกกับจานเบรกนี่แหละนะครับ มันเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เบรกมันลื่นนะครับเบรกมันไม่เกาะนะครับเบรกมัน อ่า ก็เลยกลายเป็นเบรกแข็งทื่อนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเคสนี้เราจะทำการเปลี่ยนผ้าเบรกออกไปเลยนะครับเพื่อนๆแต่นะครับในช่วงที่เราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกนั้นนะครับ เราก็นะครับไหนๆได้ถอดแล้วได้ม้างออกมาแล้วนะครับอ่ะนะครับจัดการอัดจระบีลูกเบี้ยวเบรกให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนการถอดตรงนี้นะครับปกติแล้วจะมี mark อยู่หนึ่งจุดนะครับ mark มือลิง นะครับ mark มือลิงนะครับกับตัวลูกเบี้ยวเบรกจะต้องตรงกันเด้อนะครับก็จะมี mark จุดอยู่นะครับเอากล่องบอโฟกัสพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยเด้อนะครับใครอยากถอดทำเองก็มีให้เห็นอยู่แล้วเช็ดเช็ดดูดีๆนะครับของ Honda มี mark อยู่เด้อ นะครับ หลังจากที่คลายน็อตเบอร์สิบออกไปนะครับเคาะลงไปโลดนะครับเพื่อนๆเคาะลงไปเลยนะครับพอเราเห็น mark อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเอาถอดม้างออกมาพี่น้องนะครับหลังจากที่ งัดง้างออกมาทีนี้ก็จะมี mark ชั้นที่สองอยู่นะครับ mark ชั้นที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นลูกเบี้ยวเบรกกับ เนี่ยเห็นไหมลูกเบี้ยวเบรกมันจะมีร่องใหญ่อยู่นะครับกับตัววัดความสึกเข็มวัดความสึกและของ ของผ้าเบรกนะครับเพื่อนๆจะต้องตรงกันนะ mark ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเขาจะมีร่องบากใหญ่อยู่นะครับถ้าไม่ตรงมันจะใส่ไม่ได้เด้อ นะครับอย่าไปฝืนเด้อพี่น้องนะครับเห็นบางคันฝืนตีมาหมุนเอเล่เลยนะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่ดึงออกมาก็จะมีสักกลาดนะครับผ้าสักกลาด อ่าอยู่หนึ่งอันนะครับเพื่อนๆถ้าผ้าสักกลาดมันเปื่อยก็ไม่ใส่บ่เป็นอย่างเด้อ นะครับแต่เอาจาระบีอุดไว้เยอะๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้เห็นไหมที่เราถอดออกมาสนิมอากลากเลยพี่น้อง แบบสนิมเยอะนะครับสนิมหลาย สนิมหลายสนิมเยอะมันทำให้ นะครับเบรกนะครับบางครั้งบางทีเบรกแล้วมันค้างเบรกไม่ดีดเบรกฝืด นะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่อาบน้ำให้เพื่อนแล้วครับพี่น้องนะครับล้างขัดทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทั้งชุดจานเบรกตรงนี้กับดุมล้อทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ นะครับเราก็จะทำการ อัดจระบีนะครับแล้วก็จะทำการประกอบนั่นแหละแต่ก่อนที่จะทำการประกอบเรามาเบิ่ง นะครับว่าเบิ่งผ้าเบรกใหม่ก่อนเห็นไหมผ้าเบรกใหม่เขาจะไม่เงานะครับจะไม่เลื่อมนะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมจะเปลี่ยนสปริงไปด้วยเลยนะครับ มีเพื่อนๆช่างหลายๆท่านอาจจะมองว่าการเปลี่ยนสปริงตัวใหม่เข้าไปนะครับมันอ่อน กว่าของปกติก็ แล้วแต่ นะครับแล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับแต่สำหรับผมผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เพราะว่าตัวเก่ามันล้าแล้วก็มันผ่านการใช้งานมาสปริงมันอาจจะล้าว นะครับอาจจะยืดตัวมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะหักนะครับ ที่จะขาดนะครับเพื่อนๆก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เห็นไหมนะครับผ้าเบรกตัวใหม่มันเงานะครับเหลี่ยมมงมงเลยพี่น้อง นะครับแล้วก็เห็นไหมนะครับความสึกของผ้าเบรกนะครับเพื่อนๆของใหม่กับของเก่า ความหนามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยแมนบอพี่น้องนะครับ โดยปกติแล้วผ้าเบรกใหม่จะหนาอยู่ประมาณสามมิลลิเมตรนะครับ เขาให้เราใช้อยู่เต็มที่สองมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็เลยเหลือผ้าเบรกอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรที่ติด ที่ติดกันอยู่กับก้ามเบรกนะครับเพื่อนๆในกรณีที่เพื่อนๆไปได้สปริงเบรกตัวใหม่เข้ามานะครับ ถ้าสปริงเบรกตัวใหม่มันเล็ก นะครับมันเล็กกว่าสปริงเดิมนะครับ อย่าใส่นะครับเอาของเดิมใส่จะดีกว่านะครับใช้สปริงเบรกตัวใหญ่จะดีกว่านะครับ อ่า นะครับทีนี้ก็นะครับ อัดจระบีเสร็จแล้วพี่น้องนะครับนี่นะครับทาจระบีเลยนะครับนี่ นะครับทาลงในรูก็ยัดเข้าไปยัดแล้วยัดอีกยัดแล้วยัดอีกหมุน เล่นให้มันลื่นอยู่อย่างนี้แหละนะครับอ่าหลังจากที่ลื่นแล้วนะครับ ต้วยหน้าต้วยหลังไปพี่น้องนะครับ เนี่ยท่าหน้าท่าหลังไปโหลด นะครับ ลื่นแล้วนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดหมุนติวเลยพี่น้องนะครับไปที่นี่ นะครับ หาหมองว่างก่อนพี่น้องไปที่นี่นะครับจะทำการประกอบผ้าเบรกแล้วเด้อ นะครับอ่ะใส่สปริงเบรกนะครับ นี่สปริงเบรกเขาเกี่ยวไว้นะครับก็ต้องเช็คด้วยว่ามันเกี่ยวดีไหมมันน่าจะมีโอกาสหลุดไหมนะครับอ่าต้องเช็คด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสปริงบางตัวมันก็ทำมาไม่ได้มาตรฐานจริงๆแหละนะครับ อ่ะในขั้นตอนการประกอบผ้าเบรกเด้อ นะครับ ออกแห้งจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับออกแห้งดันจักหน่อยหนึ่งนะครับ สปริงผ้าเบรกที่มัน แข็งมากที่สุดก็คือสปริงผ้าเบรกของยามาฮ่าเด้อไอตัวสปริงใหญ่นะครับแข็งสุดๆนะครับไอพวกนี้จิ๊บจิ๊บ นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับทาจระบีนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยผ้าสักหลาดนะครับมันมีผ้าสักหลาด กันโคลนอยู่หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ใส่ตัวกันอ่าไม่ใช่ใส่ตัวกันสิ ใส่ตัววัดความสึกของผ้าเบรกโอ้ยว่าผิดพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ นะครับถ้าตรงนี้ mark ไม่ตรงกันเขาก็ก็จะใส่ไม่ลงนะครับดูดีๆเขามี mark ฟันเฟืองใหญ่อยู่หนึ่งฟันเฟืองนะครับเพื่อนๆต้องใส่ให้ตรงใส่ไม่ตรงจะใส่ไม่ลงนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ นะครับก็เป็นลูกเบี้ยวเบรกนะครับลูกเบี้ยวเบรกตรงนี้ก็จะมี mark เหมือนกันนะครับใครถอดก็มองเห็นอยู่แล้วนะครับมันเป็น mark จุดให้ตรงกันเห็นไหม นะครับเพื่อนๆนะครับมันจะมี mark จุดครับพี่น้องของรถ Honda เพิ่นเด้อนะครับทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเด้อ นะครับเขาจะมี mark จุดเราใส่ mark ให้ตรงกันก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ อ่า หลังจากที่เราทำการประกอบไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดผ้าเบรกนะครับเราก็ประกอบเข้ากับตัวรถนะครับในขั้นตอนของการประกอบเข้าตัวรถนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่หนึ่งตัวนะครับ กันคายนะครับถ้าเราไม่มีทำไง ลวดครับพี่น้องลวดนะครับลวดดำเฮ้านี่ก็ได้ครับพี่น้องลวดก่อสร้างเฮ้าเนี่ย สอดคัดไว้ให้เพิ่นแน่นะครับ กันนะครับน็อตมันคายถ้าน็อตตัวนี้คายนะครับ เบรกเวลาแตะเบรกปั๊บเบรกมันจะหมุนนะครับหมุนตามล้อนะครับสายเบรกก็จะขาดพันล็อกล้อหลังล็อกแล้วก็ล้มในที่สุดนะครับเพื่อนๆมันอันตราย นะครับใส่เพิ่นแน่นะครับเอานะครับหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้ว test แล้วไม่มีเสียงดังเดี๋ยว test อ่าที่หน้าร้านนี่ แบบนี้เลยครับพี่น้องก็เบรกสะใจดีนะครับเอานะครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับผ้าเบรกดังผ้าเบรกด้านนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนทุกท่านนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ